เปิดราคาชุดอั้มพัชราภาใส่ไปเดทไฮโซโพก เห็นเรียบๆ แบบนี้มีช็อก ขยับตัวทำอะไรเป็นต้องมีข่าวถูกจับตามองตลอดเวลาจริงๆ สำหรับซุปตาร์ตัวแม่อั้มพัชราภาอย่างล่าสุดก็มีโมเมนต์ให้แฟนๆ ได้ฟิน ยิ้มแก้มฉีกกับภาพที่สาวอั้มและหนุ่มคนสนิทพก ควงคู่กันไปดินเนอร์หวานสุดโรแมนติก มีความหยอกล้อแซวกันตลอด จนหลายคนก็ได้แต่ลุ้นแต่เชียร์ว่าเมื่อไหร่หนาจะมีข่าวดีสักที ซึ่งดินเนอร์หรูครั้งนี้นอกจากความหวานแล้วไม่พูดไม่ได้เลยคือความสวยของซุปตาร์สาว เพราะเธอมาในชุดสีเหลืองออร่าสะดุดตา แม้จะดูเรียบง่ายแบบนี้ แต่ขอบอกเลยว่า ราคาไม่เบานะจ๊ะ เพราะชุดสีเหลืองกระเป๋าเขียวแค่2ชิ้นก็ปาไปกว่า 125,000 บาท